ตอนนี้เขาจะเพิ่มพื้นที่อุทยาน ถ้าเขามาทับเรา เราก็จะทำอะไรไม่ได้ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเรามีการรักษาป่าอยู่แล้ว เรามีป่าแนวกันไฟ มีเขตป่าต้นน้ำ มีป่าช้า ป่าอนุรักษ์ที่เราอนุรักษ์ไว้ เพียงแต่ไม่ได้สื่อไปข้างนอกให้กับกรมป่าไม้หรือว่าคนที่อยู่ข้างนอกได้รับทราบ สมัยก่อนเนี่ยบ้านเราเนี่ยทำไร่หมุนเวียน มีอยู่ 7 แปลง เมื่อ 30 ปีที่แล้วเราก็ได้หยุดไว้แปลงหนึ่งประมาณ 2,000 กว่าไร่ ตอนนี้ก็เป็นป่าละ เป็นแหล่งอาหาร เป็นต้นน้ำให้กับชุมชน ถึงเวลาทำแนวกันไฟแล้วก็ไปทำแนวกันไฟ มีบวชป่า มีทำฝาย ตอนนั้นเรายังไม่รู้คำว่าป่าชุมชนเนาะ ก็เลยเป็นป่าไปก่อน มารู้ทีหลังว่าป่าชุมชนคืออะไร ก็เลยขอขึ้นทะเบียนตรงนี้เพิ่มขึ้น จากเดิม 300 กว่าไร่ ตอนนี้เป็น 4,000 กว่าไร่ ถ้าเราปล่อยไว้ เราไม่ทำอะไรสักอย่าง เราอาจจะดูแลกันเองได้ก็จริงอยู่ แต่เมื่อหน่วยงานป่าไม้หรือว่าหน่วยงานยิ่ง ตอนนี้เขาจะเพิ่มพื้นที่อุทยานหรือว่าพื้นที่เขตอนุรักษ์สัตว์ป่าอย่างเงี้ย ถ้าเขามาทับเรา เราก็จะทำอะไรไม่ได้ ก็เลยอยากจะขึ้นไว้ เก็บไว้ให้ลูกให้หลานอย่างเงี้ย เป็นป่าชุมชนของบ้านเรา
เขาลูกนี้มันเพิ่งจะเขียวมาจริง 20 กว่าปีที่ผ่านมา คือสมัยก่อนเนี่ยบนเนี่ยมันจะเห็นแต่หินผา แล้วตอนนี้มันจะเห็นแต่หญ้าเขียว เพราะต้นไม้มีการเจริญโตไม่มีการเผา มันจะมีชะนีตอนเช้าทุกวันเนี่ยจะได้ยินเสียงชะนี แล้วเวลาต้นไม้ต้นไหนจะสูงที่ไม่มีใบไม้เนี่ยมันจะวิ่งไปเล่นบน ประเด็นที่มาเรื่องท่องเที่ยวคือเพราะป่าตัวนี้ครับมีพื้นที่สูงแล้วมีป่าอุดมสมบูรณ์แล้วบรรยากาศดีในช่วงหน้าหนาวทำให้นักท่องเที่ยวมีการติดต่อขึ้นมา ก็เลยกลายมีปัญหาเรื่องกับอุทยาน ประเด็นนี้คือเป็นพื้นที่ที่เขามาดูแลแล้วอุทยานประกาศเกณฑ์อุทยาน นักท่องเที่ยวเข้าไปในพื้นที่เป็นนอกพักผ่อนเขาก็ไม่ให้ มันก็เลยต้องมีการว่าถ้างั้นเราต้องเอาคืนกลับมาเพื่อเป็นป่าชุมชน แล้วก็ถ้าได้กลับมาคือจะมีการพัฒนาเป็นเชิงท่องเที่ยวป่าสีเขียวประมาณนั้นครับ บ้านปางฝนมีพื้นที่ป่าที่ดูแลทั้งหมดประมาณ 5,569 ไร่นะครับ อดีตเคยขึ้นทะเบียนเป็นป่าชุมชนมาแล้ว 359 ไร่ ปัจจุบันเนี่ยที่จะขอขึ้นทะเบียนเป็นป่าชุมชนเนี่ยประมาณ 5,210 ไร่ ซึ่ง 5,210 ไร่เนี่ยมีพื้นที่ที่เขาเตรียมการอุทยานทับซ้อนอยู่ประมาณ 3,144 ไร่ ต้องเอาคืนกลับมาเพื่อเป็นป่าชุมชน ถ้าเราไม่ทันเราไม่มีโอกาสที่จะได้ สัมผัสกับสิ่งที่เราดูแลมันตั้งแต่ บรรพบุรุษมาละ ถ้าเราตกเป็นอุทยานเมื่อไหร่เนี่ย เราจะไม่มีสิทธิ์ขึ้นไป ในทันที่เราเคยดูแลมาเกือบ 80 กว่าปีมา
พื้นที่ของบ้านไร่ทั้งหมดประมาณ 13,000 กว่าไร่ จะเป็นป่าชุมชนที่เราได้ขึ้นทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้ว 1,500 กว่าไร่ ในส่วนนอกเหนือจาก 1,500 กว่าไร่เนี่ยส่วนหนึ่งจะเป็นของป่าสงวน อีกส่วนหนึ่งจะเป็นเตรียมประกาศป่าอุทยาน ที่เราเห็นเป็นสันเขาเนี่ย ถ้าเลยไปอีกสักประมาณ 2 กิโลจะเป็นพื้นที่เตรียมประกาศเป็นอุทยานประมาณ 5,000 กว่าไร่ ตัวนี้เราจะขอขึ้นทะเบียนเป็นป่าชุมชน ทางเทศบาลเรามีศูนย์ข้อมูล JF เรามีบุคลากรที่จะหนุนเสริมพี่น้องชาวบ้านให้ข้อมูลนั้นเร็วขึ้น ลงพื้นที่ไปสำรวจข้อมูลไปจับพิกัดให้มันชัดเจน แล้วก็ใช้ศูนย์ JS ของเราเนี่ยเป็นศูนย์กลาง
คำว่ากรรมการป่าชุมชนขอเรียนเชิญท่านเข้าร่วมประชุม เพื่อให้จะได้ชี้แจงเรื่องที่เราจะขอขยายเพิ่ม ก็มาได้มาผิดเถียงกันนะครับว่าพื้นที่ของเขาตรงไหน มันจะมีพนักงานเทศบาลเนาะเข้ามาดูแลข้อมูลจัดแปลงแผนที่ทุกอย่างเลยครับ จะเก็บรายละเอียดมาแล้วก็มาเขิงให้ชาวบ้านได้รู้เลย ถ้ามันมีข้อมูลในที่ว่าของเทศบาลก็เดินลำบาก และมันมีเจ้าหน้าที่อย่างเข้ามาเนี่ย ถ้าอู้กับหมายอย่างเพราะว่านะถ้าอู้แบบหมายอู้กันแบบมาได้เหมือน
ก็อยากจะฝากว่าตอนนี้ชาวบ้านขยับในเรื่องของการเก็บข้อมูลร่วมกับท้องถิ่น โดยที่ท้องถิ่นมีความพร้อมในเรื่องของบุคลากร แล้วก็ศูนย์ GIS ลงพื้นที่จริง ได้ข้อมูลที่มันใกล้เคียงที่สุด ชาวบ้านเกิดการยอมรับ ก็อยากจะฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นกรมป่าไม้กรมอุทยาน อยากจะให้ทุกฝ่ายมาบูรณาการในเรื่องของการขับเคลื่อน ตอนนี้เรามีโครงสร้างคณะทำงานแผนยุทธศาสตร์ของแม่แจ่มทั้ง 7 ตำบล 8 อปทเนี่ยเราทำแผนในเรื่องสร้างพื้นที่สีเขียว ก็อยากจะขับเคลื่อนในเรื่องของป่าชุมชน ที่ผ่านมาเราดูแลป่าอยู่แล้ว ถ้าเป็นป่าชุมชนแล้วนั้นการดูแลป่าก็จะมีความเข้มข้นในเรื่องความเข้าใจของพี่น้องประชาชน
ทุกปีที่ผ่านมาในขอบเขตของป่าของพื้นที่ของบ้านไร่ยังมีไฟเกิดที่ไหนก็ต้องไปดับ เราก็รักษาดูแลอยู่ตลอด ซึ่ง 5,000 กว่าไร่ที่จะเตรียมประกาศเป็นอุทยานเนี่ยเราก็อยากจะเอาห่วงแหนตัวนี้เป็นทรัพยากรให้ชาวบ้านได้ดูแล ในบุคลากรชาวบ้านของผมนี่มีประมาณ 700 กว่า ถ้าเรามีโครงการดีๆสักอย่าง ถ้าเรามีขวัญและกำลังใจให้เขา เรามีภาครัฐเข้ามาร่วม ภาคีเครือข่ายเข้ามาดูแล ผมเชื่อว่ามันจะทำและได้ประโยชน์และมีประสิทธิภาพ